ฟ้าบันดาลทรัพย์ งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่น หก สี่ เลขชุดสองตัว หก สอง หก ห้า หนึ่ง หก แปด หก สี่ สาม สี่ เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ ฝันเป็นจริง งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่น เก้า หก เลขชุดสองตัว เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก เก้า คนชี้โชค งวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่นบน หนึ่ง ห้า เลขชุดสองตัว ห้า ศูนย์ ห้า หก ห้า เก้า ชุดสามตัว หนึ่ง ห้า ศูนย์ สี่ ห้า เก้า ล่างให้เด่นสามกับแปด ชุดสองตัวล่าง สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม ห้า แปด ห้า